สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Frost Forge นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมที่เราจะได้ผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์แล้วก็สิ่งลี้ลับหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับนอกจากการที่เราต้องเอาชีวิตรอดในหิมะแล้วนะครับเราต้องก่อสร้างอาณาจักรน้ำแข็งของเรานะครับพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมต่างๆอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการในสโตร์ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปเล่นกันดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมแล้วนั่นเองนะครับในช่วงแรกก็จะเป็นในส่วนของตัว cutscene ก่อนเลยนะครับนะก็มีเกี่ยวกับพวกเหมือนไดโนเสาร์นะอันนี้มาจากภาพยนตร์นี่ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่านะครับมัน skip อะไรไม่ได้เลยนะมันก็จะแบบทำการเล่าเรื่องราวนะครับก่อนที่จะมาในยุคที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นี่ ดูครับ แล้วก็จะกลายเป็นยุคหิมะนะครับยุคที่เราเล่นนะครับจะเป็นช่วงที่แบบหิมะมาแล้วก็มีพวกพายุหิมะหรืออะไรแบบนี้นะครับ ทั้งโลกใบนี้เต็มไปด้วยพายุหิมะแล้วก็น้ำแข็งทั้งหมดเลยนะครับเราต้องก่อร่างสร้างตัวสร้างอาณาจักรนะครับแล้วก็ออกเดินทาง
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center โอเคทีนี้นะครับหลังจากจบตัว cutscene มาแล้วนะครับ เฮ้ยมันบังคับได้ด้วยนะในช่วงแรกหรือเปล่านะแบบหลายๆเกมนะสามารถให้เราแบบเดินไปไหนมาไหนกับตัวละครเราได้ โอเคตัดไม้แบบ auto นะแค่เดินผ่านก็ตัดแล้วอ่ะ มีอะไรสบายไปกว่านี้ไหม นี่ครับแคมป์ไฟมาแบบรวดเร็วนะก็คือแค่เพียงแค่เราเดินผ่านนะครับจะมีเวทมนต์บางอย่าง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราก็เดินมาตรงนี้ กดเก็บครับ ปึ๊บ แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับ เอามาเลยมาเลย เรียบร้อยครับ โอ้โห ไข่ไดโนเสาร์นะครับ ฟักออกมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ครับอันนี้เราได้ไดโนเสาร์หนึ่งตัวก่อนนะครับเป็นคู่หูของเรา แล้วก็เดินมาตัดไม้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  โอเคมีอะไรอีกไหมเอามาใส่ไปก่อนนะครับ เอาช่วงแรกจะเป็นการเดินแบบนี้ก่อนเหรอ โอเค เดิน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  สำรวจครับ ถ้าทำการตัดไม้นะครับแล้วก็เอามาไว้ในจุดที่แบบเขากำหนดเนาะ โอเค นี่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  พอแล้วนะครับ ฟึบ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 โอเค เมืองก็ผุดขึ้นมา คือตัวเนี้ยเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็น survival ผสมกับตัวการสร้างเมืองนั่นเองนะครับนะ ฟึบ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  ตัดไม้กัน ตัดให้หมดเลยผมว่ามันตัดไปรอบเดียวได้ไหม เอาเต็มแล้วได้แค่10เราใส่ไป8แล้วก็ยังเหลืออีก นี่อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับ เฮ้ยมันเหมือนเกมของค่าย NetEase เลยอะ ที่เราเอาชีวิตรอดในเขาเรียกอะไร พายุหิมะที่เหน็บหนาว นี่ นี่เรียบร้อยครับเอามาใส่ครับ เฮ้ยขาดอันหนึ่ง อ๋อต้นโอ้โห ยังเหลืออีกเนาะ เอาใส่ลงไปครับนี่อาณาจักรเรามาแล้ว ทีนี้ผมว่าน่าจะได้เริ่มสร้างอาณาจักรแล้วแหละ เราจะเข้าไปอยู่ได้แล้ว ต้องการไฟครับ นี่อาณาจักรของเรา นี่ อันนี้รอบๆนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ใช้สอยของเรานะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆขยายอาณาจักรไปเรื่อยๆนะครับไอ้ที่เป็นหมอกอยู่นี้ก็คือเรายังไม่ได้เดินไปสำรวจนั่นเองนะครับถ้าเอาแบบง่ายๆตามสไตล์เกมประมาณนี้ นะ โอเคทำการอัปเกรดเลยนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นการสร้างฐานแล้วนะครับ นะ ฝึกทรัพยากรแบบนี้ เล่นตาม chapter แหละนะครับ ง่ายๆไปเลยโอเคกดไป อัปเกรดครับ แล้วก็ รับของนะ ทำภารกิจนะครับ Open จัดไป นี่ครับไฟเร่งขึ้นมาแล้ว จัดไปไวรุ่น นี่เรียบร้อยครับ ไฟติดแล้ว ทำการสำรวจเนาะ แต่ตัวละครเราก็ยังเดินได้เรื่อยๆนะครับเวลาที่จะสำรวจนะครับมันบวก2แนวเข้าด้วยกันเนาะเดี๋ยวนี้ หลายๆเกมเขาชอบทำแบบนี้นะ โอเค นี่ ตัดไม้เหมือนเดิมกลับมาตัดไม้เหมือนเดิม เอามาใส่ในนี้ นี่ก่อไฟเนาะแล้วก็ทำการสำรวจ ยังไม่ได้ต่อสู้กับใครเลยนะ <laughs> เราแบบ มาแบบ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะตัดไม้อย่างเดียว ตรงนี้มี battle เดี๋ยวค่อยดูนะเมนูต่างๆนะครับมันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์การตัดไม้เลยเนาะจริงๆมีแค่เสียงดนตรีอย่างเดียวนะครับ โอเค อีกต้นหนึ่ง แหมจะให้ครบๆก็ไม่ได้นะ เอา มันยังมาไม่หมดเหรอ โอเคได้มา3นะเอาไป เรียบร้อยครับ จะเป็นสถานที่ถัดมาที่เราสร้างนะแล้วก็ตรงนี้3นะครับ ไปตัดไม้อีก <laughs> โอ้ my god ผมว่าตัดไว้เต็มกระเป๋าดีกว่าแล้วหย่อนทีเดียวไหม โอเค หย่อนไปครับ แคมป์ไฟสำรวจ เหมือนแคมป์ไฟเนี่ยเป็นตัวแบบเหมือน shelter คอยแบบ เปิดพื้นที่แสงสว่างหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะ นี่ครับโรงไม้ซ่อมเรียบร้อยใช่ไหมใช้ไม้ซ่อม มาครับโห10พอดีเลย พอดีเลยนายจ๋าพอดีเลย ตัดรอเลยละกัน ผมว่ามันต้องใช้อีก นี่ครับ เวลามีการสำรวจอะไรแบบนี้มันมีการตัดเข้าฉากการต่อสู้แบบนี้ด้วยนะ แล้วไดโนเสาร์มันน่ารัก <laughs> ดูดิ น่าจะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่ ไปสู้มันลูก ไปสู้มัน สู้เขาครับ มองซ้ายมองขวาไม่มีใครนะ มองข้างหน้ามองข้างหลัง มองไปนู่นนั่นไง2ตัว โอ้โห น่ากลัวจังเลย <laughs> ไดโนเสาร์แบบ น่ารักเกินไปอ่ะนะ นี่ครับ การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้ว อ๋อ เราโจมตีเองด้วยนะ นี่ครับ เราจิ้มจิ้มจิ้มโจมตีเลย ถึงมันจะเป็นตัว turn based นะครับ แต่เราทำการกด double tap ที่จอของเราอ่ะ มันจะเป็นการโจมตีเลย แล้วเราก็ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มีไดโนเสาร์2ตัวรับกล่อง นี่ครับ เปิดพื้นที่เพิ่มเติมครับ อาณาจักรเราใหญ่ขึ้นครับ ตู้มเข้ามาครับผม ละลายน้ำแข็งนะครับ อันนี้พื้นที่เราใหญ่ขึ้นแล้ว น่าสนใจขึ้นนะ แล้วก็ทำการขุดนะครับ เดี๋ยวทำการขุดนะ อัปเกรดตัวนี้ก่อน ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ มาทำงานลูกมาทำงาน นี่ โอ้ อะไรอีกวะเนี่ย พายุกำลังจะมา พายุมาครับ ไงดีล่ะ อ่ะ ทำไม่ทันแล้วเนี่ย ใช่ไหม ทำไม่ทันละ ทรัพยากรกัน ต้องอัปเกรดตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเล่นตาม chapter ก่อนนะครับ รับของแล้ว รับของ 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 เราจะได้แบบผ่านง่ายๆนะ ถ้าเราเล่นตามตัวภารกิจอะครับ เขาให้อัปเกรดอะไรก็อัปเกรดตามที่เขาบอกไปก่อน มันจะเร็ว ถ้าเราไปเล่นเองข้ามๆไปอะครับ บางอันแบบมันฝ่าไปไม่ได้ เนี่ย แล้วก็ทำการอัปเกรดต่อ แล้วก็มาอัพตรงนี้ได้ละ นี่ครับ แหม ฟ้าพี่ก็รีบกัน รีบจังเลยนะครับ Open ครับ เอาแสงมา แสงมาแล้ว สำรวจได้เนาะ แล้วก็ออกไปสำรวจ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจแนวนี้ลองดูกันได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ